กลับมานะคะในช่วงของการอัปเดตข่าวสารค่ะช่วงนี้นะคะมีประเด็นน่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับแวดวงยานยนต์อะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด ประกาศยอดการส่งออกรถยนต์ ฮอนด้า และชิ้นส่วนยานยนต์จากประเทศไทยในปี 2558 มีมูลค่าทั้งสิ้น 83,143 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 19% เมื่อเทียบกับปี 2557 เนื่องจากความนิยมในรถยนต์ Honda City ในประเทศเม็กซิโก และ Honda HR-V ในประเทศออสเตรเลียที่เพิ่มสูงขึ้นการส่งออกที่เติบโตในปี 2558 นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในระดับโลกของรถยนต์ Honda ที่ผลิตในประเทศไทย ยอดการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปของ Honda ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม 2558 เติบโตขึ้น 44% ด้วยมูลค่า 37,994 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปี 2557 ปัจจัยหลักของการเติบโตอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้คือความต้องการในตลาดต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น เช่นประเทศออสเตรเลียและเม็กซิโก โดยรถยนต์รุ่นที่มีการส่งออกสูงสุดได้แก่รถยนต์ Honda City HR-V และ CR-V รวมคิดเป็นประมาณ 70% ของจำนวนรถยนต์ส่งออกทั้งหมด สำหรับการส่งออกชิ้นส่วนเพื่อการประกอบรถยนต์นั้น Honda มียอดเพิ่มขึ้น 5% คิดเป็นมูลค่า 40,450 ล้านบาท เนื่องจากมีความต้องการชิ้นส่วนเพื่อการประกอบรถยนต์สำหรับการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศของโรงงาน Honda ในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และอินเดีย คุณพิทักษ์พฤทธิสาริกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปฏิบัติการบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดบอกว่า ยอดการส่งออกรถยนต์ Honda และชิ้นส่วนยานยนต์จากประเทศไทยประจำปี 2558 สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของรถยนต์ Honda หลายรุ่น เช่น HR-V และ Jazz รวมถึงความสำเร็จด้านยอดขายในแต่ละประเทศที่นำเข้ารถยนต์ Honda ไปจำหน่าย นอกจากนี้ Honda ยังส่งออกชิ้นส่วนอะไหล่ อุปกรณ์ตกแต่งและแม่พิมพ์สำหรับสายการผลิตรถยนต์อีกด้วย โดยมียอดการส่งออกเติบโตขึ้น 30% คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 3,422 ล้านบาท เนื่องจากความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นในประเทศมาเลเซีย ออสเตรเลีย และอินเดีย ปัจจุบัน Honda มีการผลิตรถยนต์เพื่อรองรับตลาดในประเทศและการส่งออก ณ โรงงานผลิตรถยนต์ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และภายในปีนี้ Honda จะเริ่มเดินสายการผลิต ณ โรงงานผลิตรถยนต์แห่งใหม่ ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นโรงงานที่มีความทันสมัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มากที่สุดแห่งหนึ่งของ Honda ในภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนีย โดยโรงงานแห่งนี้สามารถรองรับการดำเนินงานด้านการผลิตและการส่งออก เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั่วโลกในอนาคต ปิดท้ายด้วย Millennium Auto Mini ร่วมฉลองเทศกาลแห่งความรักภายใต้คอนเซปต์ Mini Next We Love the Most ด้วยการมอบข้อเสนอ Mini Countryman จองวันนี้ไม่ต้องดาวน์พร้อมด้วยรถผู้บริหารป้ายแดงเลขไมล์น้อย Mini Next จองวันนี้เลือกรับดอกเบี้ย 0% ประกันภัยสูงสุดฟรี 2 ปี หรือส่วนลดสูงสุด100,000 บาทสำหรับ Mini Next ทุกเงื่อนไข พร้อมรับการันตี 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตร โดยพบเงื่อนไขพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 14 กุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ชั้น 1 โซนโปรโมชั่น 1 Outdoor และเสาร์ที่ 13 อาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ที่โชว์รูมมิลเลนเนียมออโต้เอกมัย
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็แป๊บเดียวเวลาของรายการหมดลงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมค่ะ สามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังได้รวมไปถึงเข้าไปที่ Facebook Fanpage วันนี้เรามีของมาแจกนะคะ www.facebook.com/motoringonair นะคะ ก็เดี๋ยวไลค์และแชร์ภาพเรา
ครับ
ก็จะมีวันนี้เป็นไดอารี่จาก Honda นะคะ ก็มา
ห่อมาอย่างดี
ห่อ
ไม่มีช้ำไม่มีสกปรก
นะคะอันนี้ก็จะมอบให้นะคะแฟนรายการของเรานะคะ ก็เดี๋ยว like and share ภาพดิฉันกับคุณโก้ไป
ครับ
นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนเพจเราต้องรีบๆนะคะ เพราะว่าปกติเราก็จะแจกของกันเกือบทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ไม่ต้องรีบก็ได้มั้งครับ <laughs> เอาอะไร
ก็นิดนึงประชาสัมพันธ์
อ๋อ
นะ จะได้มีแฟนรายการเพิ่มขึ้น
อ่า
ก่อนจะลาไปคลอด
ดีได้มีกำลังใจ
มีกำลังใจนะมีแฟนรายการเพิ่มอะไรอย่างนี้
ครับ
หรือว่าติดตามรายการผ่านทาง
อ่า
YouTube ก็ได้ จริงๆ แล้วก็ search motoring on air หรือว่าบางทีเนี่ย
ใช่
search รุ่นรถต่างๆ ที่คุณกำลังสนใจเนี่ยบางทีก็มาละคลิปคุณโก้บรรยายไปตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ทำไมยาวจัง คนอื่นเขาทำกันสั้นๆบ้านนี้ล่อไปบางทีจะ20 นาที
พูดซะเยอะเชีย
พูดอะไรของมัน
ไม่ก็จะได้ให้รู้ไงว่าแบบเอ้ยรุ่นนี้สมรรถนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า อ่า
ใครที่กำลังตัดสินใจดูรุ่นไหนแบบไหนอยู่ก็ติดตามกันได้กันละกัน
ครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ